สวัสดีค่ะพบกับช่อง Happy Tarot with me อีกแล้วนะคะ วันนี้ใช้ไพ่โรแมนต์ทั้งคู่นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาเคยมีเราในใจบ้างไหม หรือเขามีเราในใจบ้างไหมนะคะ อันนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยเนาะอยู่ที่สถานการณ์ของคุณ แอบชอบก็ได้ คนมีคู่แล้วก็ได้อะไรก็ได้ส่วนใหญ่ pick a card ที่ตุ๊กทำเข้ามาค่ะ ก็ถ้าใครติดตามตุ๊กอยู่ส่วนใหญ่แล้วตุ๊กจะบอกสถานการณ์ทั้งสำหรับคนโสดและคนไม่โสดไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่ค่อยได้ทำแบบเจาะจงเท่าไหร่บางทีคนโสดก็ทำบ้างนะ แต่ว่าสถานการณ์คนโสดส่วนใหญ่จะเป็นประมาณว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรประมาณนี้ มันจะน้อยกว่าคนที่มีคู่แล้ว หรือสถานการณ์ที่คลุมเครือหรืออะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้โดยเฉพาะสำหรับคนโสด แล้วก็เดี๋ยวจะมี random เป็น random ความรักอะค่ะ เป็น episode ที่เดี๋ยวนี้อาจารย์หลาย ๆ ท่านชอบทำกันนะคะ แล้วก็แม่หมอหลาย ๆ ท่านชอบทำกัน ก็เดี๋ยวจะลองทำเพราะว่ามีคนแบบ inbox มาเยอะว่าเอยอยากให้ทำแบบอันนี้จะได้แบบเปิดไพ่เยอะ ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ มากกว่า pick a card ก็เดี๋ยวจะลองทำแล้วก็ ดูดวงตามลัคนาราศีในเรื่องของความรักที่เน้นเรื่องความรักอะค่ะ ของ เขาเรียกว่าอะไรกลางเดือนจนถึงปลายเดือนของเดือนธันวาเดี๋ยวกำลังจะเริ่มทำให้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกนะคะ ก็คือตุ๊กจะทำ mini pick a card อะค่ะจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นไพ่ ให้เลือกอาจจะเป็นแค่ใบ2ใบหนึ่งเงี้ยไว้ดูเป็น รายวันนะคะเขาเรียกว่าอะไรแบบคล้ายๆในคลิปวิดีโอแหละ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ถนัดสะดวกดู YouTube ตลอดเวลาหรืออาจจะแบบอยากดูแค่ข้อความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่านข้อความสั้นๆนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอะไรยังไง อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวตุ๊กจะทำลง Facebook นะคะ ก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงใน เขาเรียกว่าอะไรโพสต์ของ YouTube ด้วยล่ะค่ะ ไว้ให้ใครอยากดูเนี่ยไปติดตามได้นะคะ แล้วก็ดูดวงรายวันเนี่ยก็จะทำใน Instagram กับ Facebook แต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ายุ่งเดี๋ยว เดือนธันวาค่ะ หลังกลางเดือนธันวาไปแล้วค่ะ จะมีเวลามากขึ้น เพราะว่าทีเนี้ยขอวันลาหยุดยาวเลย ก็จะมีอะไรทำอะไรสนุกๆแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงเนาะคลิปนี้อะไรเงี้ย อ่ะอย่างนั้นกลับมาที่ หัวข้อนะคะ เขาเคยมีเราอยู่ในใจบ้างไหมหรือเขามีเราอยู่ในใจบ้างไหมคืออันนี้ก็อยากรู้อะเนาะ กองที่1กองที่2กองที่3กองที่4นะคะ เป็นไพ่ความรักทั้งหมดเลยโอเค ถ้าใครเลือกกองได้แล้วเดี๋ยวตุ๊กขอเริ่มกองที่1ก่อนเนาะ กองที่1นะคะ อันเนี้ย เป็นรู้สึกจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรPage of Pentacle อ่ะโอเค อันนี้เป็น Nine of Pentacle นะคะอู้มีแต่ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลย Eight of Pentacle แล้วก็ Five of Cup ไพ่ attraction ค่ะ You attract romantic love by enjoying this moment fully อ่ะถามว่าเขามีเราอยู่ในใจบ้างไหม ตุ๊กบอกเลยนะคะว่าคู่เนี้ยมี เขามีคุณอยู่ในใจแน่นอน มี แต่ว่ามีในที่นี้มากน้อยแค่ไหน เขาเรียกว่าอะไร คนที่เลือกกองนี้อะค่ะ คู่ของคุณหรือคนที่คุณนึกถึงอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นโมเมนต์ที่เหมือนคนอื่นที่ตุ๊กว่าแต่ละคู่เป็นนะ ที่ไม่ได้มีความรักให้กันตลอดเวลา แบบทั้งวันก็รักกันทั้งวันคือไม่ใช่ คือส่วนใหญ่คุณก็ไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่ใช่แบบคิดถึงกันทั้งวัน ไม่ใช่แบบโอ้ยเป็นช่วงโปรโมชั่นรักมากปันจะแหกตุดดมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ แต่เป็นคนที่มีช่วงในความสุขความรักที่แบบ กำลังพอดี รักมากรักมาก มีค่ามอบความรักให้มาก ก็คือวันนั้นจะแบบโอ้ happy สุดๆ ทำอะไรก็ดีไปหมด เห็นนกก็หัวเราะ เห็นใบไม้หล่นก็หัวเราะอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ คือแบบมีความรักกันถามเขามีใจไหมมีค่ะ มีอยู่แล้ว คุณเองก็มีใจดูสิสองคนมองกันใครๆก็อิจฉา อันนี้ก็แบบเห็นไหมแบบเหมือนเล่นสนุกซึ่งกันและกันนะคะ X of Pentacle เห็นไหม แต่บางช่วงมันก็มีช่วงที่เขาแบบ เหมือนให้คุณได้ไม่พอก็อยากจะปลีกวิเวกอยากจะไปทำอะไร รูปของผู้ชายที่ใส่ ไม่ใส่รองเท้าอะค่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนจนหรืออะไรนะคะ มันอาจจะเป็นถึงว่าบางทีก็อยากได้รับอิสระบ้าง ฉันรักเธอ มีใจให้เธอ มีเธออยู่ในใจ แต่บางทีเธอก็ต้องปล่อยฉันไปบ้าง ถามว่าอ่ะ Five of Cups บางทีคนอาจจะแบบ เฮ้ย เขามีคนอื่นหรือไม่ เรามองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มันมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าอะไร คนที่คุณดิวอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ เป็นคนที่ใครๆเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าได้คนนี้ไปอะ ฉันต้องมีความสุขแน่เลย เป็นประมาณนั้น แต่เขามีคุณอยู่แล้วอะในใจอะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไป ยื้อแย่งกับใคร หรือคุณจะ เขาเรียกอะไร ไปรบราฆ่าฟันกับใคร อะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับคนอะแต่งั้นเดี๋ยวทีละสถานะนะ สถานะของคน โสด คนที่แอบชอบ คนโสด คือคุณยังโสดอยู่ แต่คุณไปแอบชอบเขา ถามว่าเขามีใจให้คุณไหม มีใจนะคะ แต่ในที่นี้สถานการณ์ของคุณต้องเป็นประมาณว่า คุณแอบชอบเขา แต่เขารับรู้ด้วยนะ คือคุณสื่อให้เขารับรู้นะ ไม่ใช่คุณแบบ แอบชอบรุ่นพี่ม. แอบชอบรุ่นพี่ม.3 ฉันอยู่ป.6 แต่ว่าไม่เคยเจอกันเลย แต่เคยเห็นคนเนี้ย 2-3 ครั้ง คือถ้าคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตา มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ที่เขาจะมีใจให้คุณ แต่อันเนี้ยมันต้องเป็นคนที่ปฏิสัมพันธ์กัน หรือเป็นเพื่อนแอบรักเพื่อน แต่เพื่อนอะรู้นะ แต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่อยากก้าวล้ำไปมากกว่านี้ บางทีอาจจะอยาก กลัวเสียเพื่อนดีๆไป อะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่มีคู่ มันจะเป็นคู่ที่มีความรักแบบว่า ยามรักก็รัก ยามสุขก็สุข ยามทุกข์ก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ทุกข์แต่ก็ไม่ได้ทุกข์มากขนาดนั้น เป็นคู่ที่ คู่ของคุณน่ะอยากมีสเปซอยากมีความเป็นส่วนตัวบ้างในบางครั้ง แต่คุณเนี่ยดูเหมือนจะแบบว่า ฉันอยากจะผูกติดเธอตลอดเวลา อย่างบางคนน่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ อันนี้ส่วนใหญ่ตุ๊กจะเห็นสถานการณ์กับผู้หญิง คือโทรหาแฟน ทุกวันทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่วันหนึ่งโทร 4-5 ครั้ง ยิ่งเขาไม่รับก็ยิ่งโทรยิ่งโทรยิ่งโทรบางทีอะค่ะ คนเราอะมันมีการมีงานทำกันทุกคนเนาะเรื่องบางเรื่องเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่างงานที่แบบนอนตื่น10 11โมงตื่นมากินข้าวอะถึงเวลาจะนอนอีกแล้ว คือไม่ใช่คนว่างขนาดนั้นที่จะมาคอยรับโทรศัพท์คุณหรือคอยที่จะไลน์หาคุณหรือส่งอะไรหาคุณตลอดเวลาคือมันทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองอะค่ะ คนที่คุณดิวด้วยเขาก็มีเวลาเป็นของเขาเองให้คิดแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มีเวลาตลอด แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาดูอะคือสถานการณ์คุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ แต่แค่เข้ามาดูเฉยๆเขามีคุณอยู่ในใจค่ะ แต่ว่าคุณแค่อย่าไปจู้จี้จุกจิกหรืออะไรกับเขามากเกินไปแค่นั้นเองAttraction คือคุณยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน อย่างที่บอกอะค่ะ You attract romance love by enjoying this moment fully คือ ถ้าช่วงเวลานี้ถามว่าคุณรัก มีใจให้กันรักคือรักมาก มีความสุขมาก แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณมองว่าทำไมมันไม่ได้สุขเท่าครั้งที่แล้วอะ ก็เป็นไปได้ว่ามันอิ่มจากครั้งที่แล้วมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับอะไรอะ มันก็เหมือนกับคลื่นนะคะ มีทั้งลมแรง มีทั้งคลื่นสูงขึ้นต่ำขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นประมาณนี้ความรักของคุณนะคะ แต่สรุปโดยรวมเขาเคยมีใจให้คุณไหม หรือเขามีคุณอยู่ในใจไหม หรืออะไรต่างๆ คือคิดถึงคุณไหม นึกถึงคุณไหมอะค่ะ มีค่ะสำหรับกองนี้ โอเค งั้น จบไปนะคะสำหรับกองที่1เดี๋ยว ขอต่อกันกองที่2นะคะว่าจะเป็นยังไง ผ้าย่นนิดหนึ่งช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าใหม่แหละ อันนี้นะคะ The Moon ค่ะไพ่ The Moon สวยมากเลยอะชอบไพ่ของ Romance Tarot มากเลย Ace of Swords วงล้อแห่งความโชคดีนะคะ มาแล้ว Wheel of Fortune แล้วก็ King of Cup ต่อด้วยไพ่ Honeymoon คนเห็น The Moon อาจจะมองว่าไม่ดี คนเห็น Ace of Swords ก็มองว่าไม่ดี เขาจะบอกว่าคุณอย่าไปคิดมาก คุณอย่าไปคิดมาก คนคนนี้มีคุณอยู่ในใจ แต่คุณน่ะ ไปคิดมาก คิดมาคิดว่าเขามีคนอื่น คิดว่าเขาแบบ หวังกับคุณแค่ร่างกาย หวังกับคุณแค่เที่ยวเล่นไปวันๆหวังกับคุณแค่เป็นความสุข ชั่วครั้งชั่วคราว อะไรแบบประมาณนี้ แต่เราจะบอกได้เลยว่าคุณน่ะ อย่าไปเครียด เขาอะรู้ว่าคุณรัก เขามองคุณอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือบางทีคุณอาจจะเป็นคนเหมือนที่ปรงอะว่าประมาณว่ารักไม่รักก็ช่างเขาเถอะนะ อะไรประมาณนี้ แต่เราจะบอกเลยว่าเขามีใจให้คุณ เขาพร้อมจะเทใจให้คุณตลอดเวลา เขามีคุณอยู่ในใจตลอดเวลา พร้อมที่จะมีความสุขกับคุณ แต่คุณล่ะ หวังอะไรในตัวเขามากมายเนี่ย คุณได้ทำเต็มที่แล้วหรือยัง บางคนน่ะชอบบอกว่า ทำไมพูดแบบนี้ เรารักเขามากเลยนะ รักเขามากมากมากกว่าที่เขารักเราอีก เครียดกว่าที่ เครียดกับเรื่องความรักของเรามากกว่าที่เขาเครียดอีก บางทีอะเราไม่รู้หรอกค่ะ คนเราอะร้อยพ่อพันแม่ จิตใจจิตใต้สำนึกความคิดมันก็ต่างกันออกไป ตุ๊กเชื่อว่าคนเราอะที่เขาบอกคนเราอะคิดเหมือนกันอะมันไม่ได้คิดเหมือนกันทุกอย่าง คือคน 60 ล้านคน ตุ๊กว่าก็มี 60 ล้านความคิดอะค่ะ มันก็ต่างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องมีบางเรื่องแหละที่มันไม่ตรงกันมั่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เขาบอกเลยว่ากองนี้มีใจ คุณอย่าไปเครียดนะคะ มันจะเป็นช่วงฮันนีมูนเห็นไหม Enjoy the breeze of holiday time together คือถ้าคุณอยากรู้ว่าเขามีใจไหม มากกว่าที่ตุ๊กบอกคุณว่าเฮ้ยเขามีใจนะ ให้ลองไปเที่ยวด้วยกัน เนี่ยใกล้ปีใหม่แล้ว คุณหาเลยค่ะ สถานที่โรแมนติกสักที่ บางคนถ้ามีกำลังมากนะคะ ตุ๊กแนะนำเลยค่ะ อิตาลีสวิต ฝรั่งเศสก็ได้นะ แต่ฝรั่งเศสในความรู้สึกตุ๊กอะเฉยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นอิตาลีหรือเป็นสวิตหรือเป็นออสเตรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันโรแมนติกมากเลย เป็นเมืองที่สงบมาก คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันนะคะ อย่างสวิตอะ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าคุณไปอะในช่วงตอนกลางคืนนะคะ คุณจะได้ยินเสียงหัวใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าเมืองเงียบมาก สงบมาก มันจะทำให้คุณใช้ความคิดซึ่งกันและกันได้ หรือบางคนอยากไปที่ที่สนุกสนานก็ลองหาเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเทศกาลแฟร์หรือเป็นงานคอนเสิร์ตหรืออะไรที่คุณจะได้อยู่ด้วยกัน ตุ๊กว่าสิ้นปีอ่ะช่วงลมหนาวอ่ะมันจะมีคอนเสิร์ตเยอะแยะนะ ที่แบบให้คนไปนั่งแบบอย่างเทศกาลที่สวนผึ้งเชียงใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร ให้หาสถานที่ที่ จะทำให้ เหมือนกับว่า romantic time อะค่ะ กับคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเขาคิดยังไง ชวนได้เลย ตุ๊กมองว่าชวนได้เลย ตุ๊กว่าเขาไปนะ จากคนที่แอบชอบ ก็ถึงเวลาที่คุณจะเปิดเผยตัวคุณออกมา ตุ๊กว่าทุกวันนี้คุณอะ คนที่แอบชอบแล้วได้แสดงออกไปแล้วอะตุ๊กว่าคนที่เขาเรียกว่าอะไร คนที่คุณกำลังนึกถึงอะเขารับรู้นะคะ แต่แค่ว่าเขาก็รออยู่ว่า เมื่อไหร่อะคุณจะเขาเรียกว่าอะไร คุณจะจริงจังมากกว่านี้ หรือคุณจะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้มากกว่านี้ ไม่ใช่มันคลุมเครือแบบนี้ ส่วนคนมีคู่ก็ หาสถานที่เลยค่ะ สถานที่แห่งความสุขเห็นไหม คือในภาพแต่ละที่อย่างเงี้ย ปารีสอย่างเงี้ย ก็คือคุณ คือจะไปก็ได้นะ บางที่อ่ะ บางโรงแรม บางที่เปิดประตูมาเห็นหอไอเฟล คือแบบ คุณคิดดิ คุณอยู่กับแฟนคุณ2คน แค่อยู่ในห้องก็มีความสุขแล้วอ่ะ แต่คุณก็แบบยังจะคิดมากคิดไหมว่าเขามีเราอยู่ในใจไหม หรือใครบางคนที่แบบสถานะ ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ ชวนกันไปเที่ยวเลยค่ะ ไม่ต้องต่างประเทศก็ได้ เอาที่ที่ไปแล้วมันอยู่กันแค่2คนใช้เวลาร่วมกันนะคะไม่ใช่ไปแบบชวนไปกับเพื่อน มีเพื่อนแบบ 10-20 คนในแบบที่เขาชอบพิธีกันเลยนะ ที่เป็นบ้านแบบบ้านหลังใหญ่ๆตามทะเลแล้วแบบไปกินเหล้าเปิดเพลงอะไรเงี้ย ช่วงเวลานั้นอะคุณก็อาจจะได้เห็นตัวตนของเขาเหมือนกันนะ แต่ตุ๊กมองว่าอันเนี้ยคุณอยากจะรู้ใจเขาไง เพราะฉะนั้นควรจะไปกัน2คน คุณจะรู้ใจกันมากขึ้น ไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายค่ะ แค่บอกว่าอยากไปที่เนี่ยไปด้วยกันไหม ไปเที่ยวกัน ไปแบบ no plan นะคะ แล้วคุณจะได้รู้มันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามา แล้วคุณจะได้รู้จิตใจเขามากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับคนกอง2นะคะ ก็ถามว่าเขามีใจไหม มีเหมือนคนกอง1เลย แต่แค่คุณนั่นแหละก็คิดไปเอง อยากรู้ก็ให้พากันไปเที่ยวนะคะ อ่ะ ต่อมาสำหรับคนกอง3อ่ะ The Magician นะคะ Queen of Swords Queen of Wands แล้วก็ Seven of Wands ไพ่ใบนี้คือ Heart to Heart Conversation ไพ่ใบนี้อ่ะ ถามว่าเขามีใจไหม ตุ๊กอยากจะบอกว่ามันไม่มีคำตอบถ้าคุณไม่ถาม ตุ๊กไม่สามารถฟันธงได้ว่าเขามีใจไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลย คุณจะเห็นว่าเป็นผู้ชายเห็นไหมคะ ถือดาบ เป็น Magician นะคะ ไพ่ใบนี้คือ The Magician นะคะ คือเป็นผู้ชายถือดาบ เขาสามารถเสกอะไรได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดาบ เป็นเหรียญ เป็นถ้วย เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง ส่วนคุณก็เป็นทั้ง Queen of Swords แล้วก็เป็น Queen of Wands คือเป็นทั้งถือไม้เท้าทั้งดาบ คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น Seven of Wands อีก คือส่วนใหญ่แล้วไพ่จะบอกว่าคุณน่ะ ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนะ คุณต้องเข้าหา คุณเข้าหา Heart to Heart Conversation อยากรู้ว่าคนนี้คิดยังไง ถามเลยค่ะ ว่าทุกวันนี้มีเราอยู่ในหัวใจบ้างไหม ยังรักเราอยู่ไหม คิดถึงเราไหม หรืออะไรไหม เป็นไพ่ที่เปิดออกมาว่าไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นคิดอะไรถ้าไม่ถาม ส่วนใหญ่คนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่แอบชอบค่ะ ตุ๊กมองได้เลยว่าเป็นคนที่แอบชอบ แต่ถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้ว ตุ๊กมองว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแฟนคุณอาจจะไม่ได้พูด ไม่เคยพูด แต่เขาอาจจะเคยมีการกระทำบ่งบอก แต่แค่คุณอยากได้มันเป็นคำพูด คือบางคนน่ะ การกระทำอะมันไม่เห็นนะ คือเขาทำดีแทบตายแต่คุณไม่เห็นน่ะ แต่แค่เขาบอกว่า เออ ฉันรักเธอนะ คุณแบบ โอ้โห จิตใจแบบดีมาก แฮปปี้ทั้งวัน แต่แบบตลอดเวลาที่เขาผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นไปรับไปส่งคุณ คอยโทรเช็คว่าคุณถึงบ้านหรือยัง ถามว่าคุณกินข้าวหรือยัง คุณไม่เคยรู้สึกนะว่าเขารู้สึกดีกับคุณ คุณจะแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องของแฟนที่เขาทำกัน แต่คุณจะพูดกับคุณว่า ไม่รู้เขารักหรือเปล่านะ เพราะให้ไม่เคยเห็นเคยบอกรักเลย แต่จริงๆอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าการกระทำของเขาว่ามันบ่งบอกว่าเขาว่ารักคุณนะ มีคุณอยู่ในใจนะ แต่คุณแค่เหมือนกับมองข้ามข้อเล็กๆ ข้อเล็กๆของมันไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คนกองนี้จะเป็นคนที่อยากได้คำตอบ เป็นผู้หญิงที่อยากได้คำตอบ เป็นผู้ชายที่อยากได้คำตอบ เพราะฉะนั้นอยากรู้ถามค่ะนะคะ กองนี้ โอเค จบไป เข้าสู่กองสุดท้ายนะคะ กองสุดท้าย Nine of Swords Six of Cups อันนี้เป็น Nine of Wands แล้วก็เป็น Page of Cups เสร็จแล้ว Express Your Love ค่ะ Go ahead and make the romantic gusto สำหรับกองนี้นะคะ ถามว่าเขามีใจให้คุณไหม ถ้าสำหรับตุ๊กนะคะ ตุ๊กมองว่าเขาไม่ได้มีใจขนาดนั้นนะคะ จากสายตาที่มองจากอะไรหลาย ๆ อย่างคือ คุณอาจจะเป็นคนนี้อะค่ะ ถ้าเกิดคุณสถานะสำหรับคนแอบชอบ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนแล้ว คุณทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็อยากรู้แค่อยากรู้เฉยๆว่าเขามีใจไหม คุณเหมือนคนที่มองเขาตลอดเวลา คนโสดนะคะ เหมือนคนที่มองเขาอยู่เวลา เขาเหมือนคนที่ยังไม่พร้อม ต่อให้เป็นexpress your love เห็นไหมคะ ต่อให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะต่อให้คุณจะลุกอะเป็นฝ่ายลุกอะแต่คุณจะได้การตอบกลับที่ไม่ชัดเจน ถามว่ามีคุณอยู่ในใจไหม ตุ๊กคิดว่ากองนี้มันยังไม่ได้มีคุณอยู่ในใจอะค่ะ ต่อให้เป็น Six of Cups ก็ตามนะคะ แต่คุณดูสิ ส่วนใหญ่เขาเหมือนจะมีความสุขกับเรื่องอื่นๆมากกว่าที่ไม่ใช่คุณ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงคนใดคนหนึ่งใน3คนนี้ก็ได้ แต่ว่าเขาแค่เหมือน รับรู้รับทราบ แต่ว่าเขาก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ยังไปทางอื่นอะยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็ยังคงเป็นคนที่แบบว่า เป็น Page of Cups อะค่ะ เป็นคนที่ยังมีความสนุกกับความรัก แต่ไม่ได้พร้อมจะผูกมัดอะไรขนาดนั้น ถ้าในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตุ๊กมองว่าเขา ถามว่ามีคุณอยู่ในใจไหม มันมีบ้าง แต่แค่ว่ามันไม่พัฒนาคืบหน้าไปเท่านั้นเอง มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยคาราคาซังกันอยู่ไปอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้ามันอยากจะให้มีใจมากไปกว่านี้ คุณก็ต้องลุกมากไปกว่านี้อะค่ะ แต่ผลที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับที่คุณคาดหวังเท่านั้นเองนะคะ ถามว่ามีใจไหมเนี่ย ถ้าเป็นคนโสดเลยอะแอบชอบอะ ตุ๊กมองว่าเขาไม่ได้มีใจเท่าไหร่ เขายังมีความสุขกับเรื่องอื่นหรืออะไรต่างๆ ก็ยังเป็นก็ได้แค่คนแอบชอบ แต่ถ้าคนมีคู่อะค่ะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ส่วนคนที่ เขาเรียกอะไร เป็นแฟนกันหรือเป็นคู่แต่งงานนะคะ มัน เขาเรียกว่าอะไร ความรักมันจืดจางมากกว่า ถามว่ามีใจไหม มันสำหรับคนมีคู่ตุ๊กมองว่ามันมีอยู่บ้าง แต่ว่ามันจืดจางลงไปเท่านั้นเองนะคะ มันอาจจะต้องแบบเติมไฟให้กับความรักคุณมากกว่านี้นะคะ มันถึงจะไปได้ดีอะค่ะ โอเค งั้นจบไปนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อตุ๊กมาได้นะคะ ก็ยังช่วง ถ้าส่วนใหญ่อะค่ะ จะว่างช่วงตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนอยู่สิงคโปร์เนี่ยอาจจะจบเร็วหน่อยนะคะ เพราะที่นู่นมันเวลาเร็วกว่า แล้วบางทีต้องตื่นเช้าไปทำงานมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะคะ โอเคงั้นขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ